สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเต้าฮวยนะคะ เต้าฮวยที่กินกับน้ำขิงนะคะ ส่วนผสมก็จะมี นมถั่วเหลืองนะคะ อันนี้เป็น น้ำนมถั่วเหลืองที่เพิ่งคั้นมาสดๆนะคะ ยังไม่ได้ต้ม ซึ่งได้มีคลิปทำน้ำนมถั่วเหลืองไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งมัน เจี๊ยกอ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เจี๊ยกอเนี่ยหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือร้านขายของชำของจีนนะคะ ขั้นตอนก็คือ นำ แป้งมันนะคะ ใส่ลงไปในน้ำก่อน ตามด้วยเจี๊ยกอนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เทส่วนผสมในส่วนนี้นะคะ ลงใน ภาชนะที่เราจะเป็นตัวใส่เต้าฮวยนะคะ เทไว้เลยค่ะ แล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต้ม นมถั่วเหลืองกันค่ะ นำนมถั่วเหลืองนะคะ ที่เราคั้นไว้นะคะ ขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อน ไปถึงค่อนข้างกลางนะคะ แล้วก็ต้องคอยคนตลอดจนกว่า นมของเราจะเดือดนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อแล้วไหม้ได้นะ ต้มไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปจนส่วนผสมเริ่มเดือดค่ะ พอนมถั่วเหลืองเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็คนแป้งที่เราใส่ไว้นะคะ อย่าให้มีแป้งนอนก้นนะคะ แล้วเดี๋ยวนำนมถั่วเหลืองมาเทลงค่ะ นำนมถั่วเหลืองที่ต้มนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทสูงๆให้แรงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวมันนั่นนะคะ เนี่ยนะคะ เทลงไป มันจะมีฟองแบบนี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เฉยๆนะคะ อย่าไปขยับหรืออย่าไปคนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเวลา2ชั่วโมงค่ะ จนมันเซ็ตตัวนะคะ การต้มน้ำขิงนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปค่ะ พอใส่ขิงลงไปแล้วนะคะ ก็ลดไฟลงนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ แล้วก็ใช้การชิมรสชาติเอาว่าเราชอบความเผ็ดขนาดไหนนะคะ เคี่ยวไปจนได้ความเข้มข้นของน้ำขิงตามที่เราชอบนะคะ สีของน้ำขิงนะคะที่เราต้มได้นะคะ อันนี้จะต้มประมาณเผ็ดนิดๆนะคะ จะได้สีประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ การจัดเสิร์ฟเต้าฮวยนะคะ อันนี้คือเต้าฮวยที่เราทำไว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักเต้าฮวย ใส่ถ้วยนะคะ ปริมาณตามที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ โรย ด้วยน้ำตาลทรายแดง ตามชอบค่ะ ตักน้ำขิงใส่ ค่ะ ใส่ปาท่องโก๋กรอบตามชอบค่ะ ตกแต่งด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนี่ค่ะ จัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ